สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณเอครับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะปอเช่ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการขายตรงของเมืองไทย
ครับ
นีโอสตาร์ Project วันค่ะ
Neo Star Project หนึ่ง นะครับต้องบอกว่าเวทีของเรายังคงต้อนรับน้องๆนะฮะกับการค้นหาความฝันและพาคุณผู้ชมไปร่วมเกาะติดบริการการแข่งขันอย่างใกล้ชิดมาร่วมค้นหาความฝันพร้อมๆกับน้องๆกันเลยนะฮะทั้งเรื่องของแวดวงบันเทิงแล้วก็เรื่องของเส้นทางนักขายนั่นเองนะครับ
ค่ะหลังจากที่เรารับสมัครน้องๆผู้เข้าประกวดไปทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะคะเรียกว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีค่ะน้องๆที่สนอกสนใจอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเวทีของเรามีมากมาย
ครับ ครับ
หกร้อยกว่าคนเลยทีเดียวนะคะ
อืม โอ้โหมากเลยนะฮะ
คุณผู้ชมเองก็คงจะได้ติดตามรายการที่เราเริ่มออกอากาศกันไปตั้งแต่ครั้งแรก สิบแปด สิงหาคมก็คงจะได้มีโอกาสได้เห็นความสามารถของน้องๆมากมายหลากหลายด้านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าวนักดนตรีเรียกว่ามีความสามารถด้านไหนก็งัดออกมาโชว์กันอย่างเต็มที่และคุณผู้ชมเองนั่นแหละค่ะที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่จะช่วยผลักดันให้น้องๆนั้นมีโอกาสก้าวเข้าไปสู่รอบลึกๆต่อไปได้นะคะด้วยการพิมพ์
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
N ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าประกวดและส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด ค่ะ
ครับผม
และสำหรับน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะก็มีเงินรางวัลรออยู่ถึง สามแสน
โอ้โหฮะ
บาทนะคะ รถยนต์ Mazda สองมูลค่า หกแสน บาทด้วยกันค่ะรวมไปถึงรองชนะเลิศอีก สี่ อันดับนะคะก็จะมีเงินรางวัลมอบให้และคนที่คุณผู้ชมร่วมกันโหวตมากที่สุด Popular Vote ค่ะจะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีโอกาสดีๆรอน้องๆอยู่ด้วย
ถูกต้องเลยฮะเรากำลังพูดถึงเรื่องของตำแหน่ง brand ambassador ของบริษัท Neo Life International นะครับรวมไปถึงตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาดที่ถามน้องๆคนไหนเนี่ยก็อยากจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเส้นทางนักขายเนี่ยการได้เป็นประธานฝ่ายการตลาดถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และความตื่นเต้นมากไปกว่านั้นโอ้โหต้องบอกว่าทุกคนมีโอกาสได้ทำงานจริงได้ใช้ประสบการณ์ของตัวเองจริงๆเลยนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมครับคงต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการโหวตเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันเราก็จะรู้กันแล้วนะครับว่าน้องๆจากทั้งหมดหกร้อยกว่าคนเนี่ยอีกทั้งหมดเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนที่จะผ่านเข้ารอบจะเป็นใครบ้างและสิ่งที่สำคัญจะเป็นตัวตัดสินคือคะแนนโหวตของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องของคะแนนโหวตแล้วคงต้องพูดถึงเรื่องของท่านคณะกรรมการ
ค่ะ ที่จะผ่านเข้ารอบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ติดตามเราผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกที่เลยนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะร่วมโหลดแอปพลิเคชันได้กับ Neo ที วี เพราะสามารถติดตามได้นอกจากในส่วนของทีวีผ่านดาวเทียมนะครับแล้วก็รายการย้อนหลังด้วยได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็ดูผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ ลิงก์กับ YouTube ด้วยนะคะก็รับชมรายการที่ออกอากาศกันตั้งแต่วันแรก
ครับ
สิบแปด สิงหาคมเรื่อยมาจนถึงณขณะนี้นะคะชมได้เลยจะได้เป็นการทบทวนความทรงจำของคุณผู้ชมค่ะว่าน้องๆแต่ละคนนั้นหมายเลขอะไรแล้วก็การแสดงนั้นเข้าตาคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหนจะได้ร่วมกันโหวตให้กับน้องๆนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะวันนี้มีน้องๆมาโชว์ความสามารถทั้งหมด
ครับผม
หก คนด้วยกัน ช่วงหน้ามาพบกับ สาม คนแรกกันก่อนจะเป็นใคร การแสดงที่เตรียมมาเป็นอะไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ กับ นีโอสตาร์ Project วัน
Project One สักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ยกก๊วนทัวร์คาราวานแรลลี่ ท่องเที่ยวต่างประเทศ ทั้งหมดนี้ถูกบันทึกไว้ด้วยความภาคภูมิใจจากความสำเร็จที่น่าประทับใจด้วยรูปแบบ ดี วี ดี หาซื้อและจับจองเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ในงานมอบเข็มเกียรติยศของบริษัท Neo Life ทุกเดือน และมีจำหน่ายที่สถานีทีวีดาวเทียม Neo ที วี สยามธุรกิจ Neo Life ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
พิเศษด่วน สั่งจอง ดี วี ดี สีสีสวยงาม กับรายการคุยกับนักขายได้แล้ววันนี้ที่ Neo ที วี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง แปด แปด สอง เจ็ด และ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด ที่นี่ที่เดียวนะคะ Neo ที วี ช่องนี้เพื่อคุณค่ะ
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ Neo Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กลับเข้าสู่เวที นีโอสตาร์ Project One กันอีกครั้งแล้วคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าช่วงนี้ฮะเราต้องมาพูดคุยและทำความรู้จักกับน้องใน สามท่านแรกเพราะความสามารถพิเศษที่ต้องเรียกว่าเราคนพกพาพกพาความสามารถมาเต็มที่กันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้มาพบกับสามสาวเลยนะคะ
ครับ
น้องดาว น้องใบเฟิร์น แล้วก็น้องแป้งค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ามาเริ่มไปที่น้องดาวกันก่อนเลยนะคะ ทิพวรรณศักดิ์ศรีจันทร์หมายเลข
ครับ
เอ็น สองหกศูนย์ นะคะ น้องดาวทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ค่ะก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะชั้นปีที่สามสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
โอ
อืม อยู่ที่ไหนคะ
้
สุรินทร์ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ทำไมถึงเลือกที่จะเรียนสาขานี้ล่ะคะ
อืม
ก็ สาขานี้ค่ะก็ เป็นสาขาด้านสุขภาพค่ะ เพราะว่าเมื่อจบไปเราก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองครอบครัวแล้วก็ประชาชนได้ค่ะ
ค่ะ โอ้นี่ต้องบอกว่ามาถูกทางด้วยนะคะเพราะว่า
อื้อหือ ถูกต้องเลยฮะ
เกี่ยวเนื่องกับการทำธุรกิจกับบริษัท Neo Life ของเราด้วยนะคะ
ครับ
ที่ต้องการอยากจะเห็นคนไทยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นต้องถามน้องดาวว่ามาทำความรู้จักกับบริษัท Neo Life ของเราได้ยังไงคะ
ก็ โดยคุณแม่เป็นผู้แนะนำค่ะ คุณแม่ก็เป็นผู้ที่ทำก่อนแล้วก็แนะนำให้รู้จักค่ะ
คุณ อืมค่ะ
อืมนะครับเคยมีคนบอกไหมครับว่าเป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่ เสียงดูดีมากฮะเสียงเพราะมากเหมาะกับงาน service mind มากเลยนะครับผมอ่าพูดถึงเรื่องของอ่าโอกาสที่เข้ามาโครงการ
<laughs> ค่ะอ่าค่ะ
นีโอสตาร์ Project วัน เนี่ยคิดว่าเราคงมีความฝันมาแล้วในตัวเรื่องของการขยายธุรกิจก็ดีแล้วก็วงการบันเทิงด้วยเราตั้งเป้าหมายกับโครงการนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่สำหรับสำหรับดาวนะคะ เพราะว่า เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้สำหรับคนทุกเพศทุกวัยแสดงความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นเวทีที่เปิดให้เราได้มีความกล้าหาญนะคะ
ครับ
แล้วก็กล้าแสดงออก
อืมครับคิดว่าอะไรในตัวของน้องดาวที่สามารถทำให้ธุรกิจของเราที่จะมีโอกาสขยายในอนาคตนะครับประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ
ก็สำหรับดาวนะคะก็
ครับ
คิดว่า คำพูดนะคะ เราควรที่จะมีคำพูดที่ น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคำพูดที่จริงใจนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ที่จะต้องการให้คนอื่นประสบความสำเร็จกับเราด้วยค่ะ
อืมค่ะ
อืมนะครับ
ได้มีโอกาสลงไปพบปะกับผู้คนได้เชิญชวนเขาเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกับเราบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็กำลังเริ่มอยู่ค่ะ ก็แนะนำเพื่อนแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์บ้างค่ะ
ค่ะคุณแม่ให้คำปรึกษางานด้านนี้ยังไงบ้างไหมคะ
อืม
ก็ ให้แบบว่าถึงแม้ว่าให้เราได้จะมีความพยายามที่จะถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่สนใจให้เราที่จะคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครับ
อืม
อืมนะครับแล้วส่วนตัวเองสำหรับงานวงการบันเทิงแล้วเรามีความสนใจงานด้านนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ ก็สนใจอยู่บ้างค่ะ
ครับปกตินี่ทำกิจกรรมอะไรให้กับทางอ่าสถาบันไหมครับ
ก็มีนะคะก็จะเป็นการรำในงานต่างๆ แล้วก็งานเดินแบบในงานซิปซึ่งเป็นงาน
อืม
งานที่จะมีชาวต่างชาตินะคะมาแสดงแสดงพื้นบ้านนะคะในแต่ละประเทศค่ะ
อืม ครับ อ๋อเรามีโอกาสเข้าไปแสดงวัฒนธรรม
อืม
ค่ะ
ไทยให้กับต่างชาติให้ดูด้วย
ค่ะ
นะครับผมโอ้โหนะฮะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่เรียกว่าเป็นคนไทยแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสามารถถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมของเราไปให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกันอย่างแพร่หลาย
ครับ
ก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็เราได้ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกับวัฒนธรรมของเราค่ะ ว่ามีความงดงามแล้วก็สวยงามขนาดไหนค่ะ
อืมซึ่งดาวเองก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
มาที่เรื่องของความสามารถที่เตรียมมาวันนี้บ้างวันนี้เตรียมอะไรมาครับ
ก็จะเป็นการรำอับสรสรานค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงพื้นบ้านของชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับความสามารถของน้องดาวครับ
อืม
เอ็น สองหกศูนย์ ครับ โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับน้องดาว เอ็น สองหกศูนย์ เห็นเพื่อนรำแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับสองคนเลย
อ่ะ ถามน้องใบเฟิร์นก่อนค่ะ
สวยค่ะ
สวยดีนะ
ครับ
อยากจะรำแบบนี้บ้างไหมคะ
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วน้องแป้งล่ะคะ
ก็ก็รำสวยอ่ะเป็นรักษาวัฒนธรรมของอีสานของไทยเราด้วยอะค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
อืมนะครับเอาโรบอทให้กับน้องดาวนะครับด้วยการพิมพ์ N นะฮะตามด้วยหมายเลขสองหกศูนย์ครับและส่งไปที่ สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด สำหรับน้องดาวนะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่น้องใบเฟิร์นนะคะ ชนกนันท์รื่นชนนะคะ หมายเลข เอ็น สองแปดสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับน้องใบเฟิร์นครับ
ค่ะ
ดูเหมือนยังเด็กอยู่เลยนะฮะอายุเท่าไหร่ครับประธานโทษฮะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดอยู่เลยนะครับ
สิบเจ็ดปีนะคะเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอยู่
ค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
ครับ
โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยค่ะ
อืมก็ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะ
ค่ะ
สำหรับตัวใบเฟิร์นเองปกติแล้วอยู่ที่โรงเรียนนี่เราทำกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เรียนอย่างเดียว
ตั้งหน้าตั้งตาเรียนเลยนะคะ
เรียนอย่างเดียว แค่เรียนก็หนักแล้วนะ <laughs> ครับพอมาโครงการ
ค่ะ
นีโอสตาร์ Project วันเนี่ยทราบว่าจะต้องมีการเตรียมตัวเรื่องของการวางแผนธุรกิจด้วยแล้วการแสดงความสามารถพิเศษด้วยส่วนตัวเราเองอ่ะเด็กแบบนี้เนี่ยมองเรื่องของธุรกิจขายตรงยังไงบ้าง
ก็ เป็นธุรกิจ ที่ ดีค่ะ
แบบอะไรอะ
เคยรู้จัก
อืม
การทำธุรกิจขายตรงมาก่อนบ้างไหมคะ
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคยเลยนะคะได้มีโอกาสเข้ามาฟังแผนการตลาดของบริษัทของเราบ้างแล้วหรือยัง
อืม ครับ
เคยค่ะ
อืมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่อยุธยา
จะทำ
ครับ
น่าจะทำได้หรือมันยากเกินไปสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนแบบเรา
ก็ไม่ยากอะค่ะแค่แนะนำอะค่ะ
ครับ
อืม ให้คนเขามาฟัง
อืม
ค่ะ
แผนการตลาดนะเขาก็น่าจะสนใจนะคะอืม
ครับ ครับคุณพ่อคุณแม่ให้คำปรึกษายังไงบ้างเข้ามาโครงการนี้
คุณแม่แนะนำเต็มที่เลย
ครับ
แสดงว่าผลักดันเต็มที่เลยนะ
ขี้อายนะครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะโอ้โห
อ่ะแล้วทีนี้อย่างเวที นีโอสตาร์ Project หนึ่ง นี่ล่ะคะ คุณแม่ให้คำแนะนำอะไรกับน้องใบเฟิร์นบ้างคะ
คุณแม่ก็ คอยบอกทุกอย่างอะค่ะ
ครับ อืม
แนะนำทุกอย่างอะ
แล้วอย่างการแสดงที่เราจะเอามาโชว์อีก
ครับ
เราเลือกเองหรือว่าคุณแม่เลือกให้คะ
คุณแม่อะค่ะ
อ๋อ คุณแม่
อืม
คุณแม่เลือกการแสดงอะไรมา ที่ดูแล้วเอ้ยเหมาะกับลูกสาวมากเลย
คุณแม่ให้เดินแบบว่า
เดินแบบด้วยแสดงว่าคุณแม่มองใบเฟิร์นเป็นคนที่แบบอื้อหือโตมาลูกฉันเป็นนางแบบแน่ๆเลยนะฮะครับใบเฟิร์นครับถามนิดนึงฮะแล้วปกติแล้วเนี่ยเวลาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราเราทำกิจกรรมนี่คือคือเรียนอย่างเดียวเลย
เออ
ค่ะ
ปกติแล้วเราตั้งความฝันอยากเป็นอะไรฮะ
อยากเป็นไกด์อะค่ะ
อยากเป็นไกด์โอ้ทำไมถึงอยากเป็นไกด์
เป็นการแสดงว่าชอบงานด้านภาษาชอบการท่องเที่ยว
ชอบเที่ยวค่ะ
โอ
อื้มค่ะ
อยู่อยุธยาด้วย
ค่ะ
นะฮะถามความรู้สึกน้องเฟิร์นดีกว่าว่าเวลาเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองอยุธยาเนี่ยเรามีความภาคภูมิใจยังไงกับบ้านเราเมืองเรา
ภาคภูมิใจอะค่ะเพราะอยุธยาเป็นโบราณสถาน
ครับ
เมืองมรดกโลกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม ได้มีโอกค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ชอบชอบอยุธยาค่ะถ่ายรูป
เออ อย่างนี้เราได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยของจังหวัดบ้างแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะไม่เคยอะ
อืมยังไม่เคยอืม
ครับ เอางี้ดีกว่าพี่ให้น้องเฟิร์นได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์จังหวัดของตัวเองถ้าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะฮะอยากจะพูดอะไรกับนักท่องเที่ยวครับ
ก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว มาชม วัดโบราณสถานและเมืองมรดกโลกของอยุธยาเราอะค่ะ
ครับผมนี่นะฮะดูว่าเก่งมากเลยนะครับน้องใบเฟิร์นครับพูดถึงเรื่องของการแสดงวันนี้คือเรื่องของเดินแบบแน่นอนฝึก
อืม
ค่ะ
นานไหมฮะ
ไม่ <laughs> อยู่บ้านไม่ค่อยได้ฝึกเลยค่ะ
<laughs> อย่ามาชมกันเลยดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวคุณแม่คงจะหมุนซ้ายหมุนขวาให้น้องใบเฟิร์นดูเป็นตัวอย่าง
นะครับถ้ามีโอกาสอยากเจอคุณแม่มาร่วมเดินด้วยจังเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> เอาไปชมพร้อมกันเลยครับกับน้องใบเฟิร์นนะฮะ เอ็น สองแปดสี่ นะครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러 워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady.
น้องใบเฟิร์นนะฮะ เอ็น สองแปดสี่นะฮะ
น่ารักทีเดียวเชียว
ก็ทำได้อย่างน่ารักเลยนะฮะ
น้องดาวมีความคิดเห็นยังไงกับน้องน้อยของเราบ้างคะ
อืมน้องเล็กของเราเลยฮะ
ก็น้องเป็นน้องที่ก็น่ารักค่ะแล้วก็แสดงออกมาได้ได้ดีค่ะ
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วน้องแป้งล่ะคะ
ก็เดินเป็นครั้งแรกก็ก็อย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวก็
ทำได้ดีเลยนะฮะ
ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
อืมนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับน้องใบเฟิร์นนะฮะ
อื ม
เอ็น สองแปดสี่ ร่วมโหวตได้และส่งไปที่ สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด นะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ มาปิดท้ายกันที่ช่วงนี้กับน้องแป้งนะคะนลินนิพาปั้วศรีนะคะ หมายเลข เอ็น สองเก้าห้า ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแป้งน้องแป้งทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ครับผมน้องแป้งนะครับ
ก็กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ค่ะ
อืม เรียนสาขาอะไรอยู่คะ
อืม
การบัญชีค่ะ
เรียนการบัญชีทำไมถึงชอบเรียนเรื่องเรื่องเรื่องของตัวเลข
โอ้โห
ก็จบมาก็หางานง่ายอะค่ะ
อืมตลาดค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็น่าจะตรงตัวกับธุรกิจการทำธุรกิจกับ
ครับ ใช่ฮะ
Neo Life ด้วยนะคะ
ครับ
มารู้จักบริษัท Neo Life ได้ยังไงคะ
ก็เข้ามากับคุณยายอะค่ะ
ค่ะ
เข้ามาฟังคุณยายก็ทำธุรกิจ
อืม เข้า
อืม
แล้วหนูก็
มาพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะก็คือคุณยายทำก่อนหนูก็ทำกับคุณยายก็
โอ้
คุณยายก็ชวนมา
คืออยากมาหาประสบการณ์อยากมีอาชีพเสริมอยากมีรายได้เป็นของตัวเองค่ะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่อกับแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ย
อืมเพราะเรา
แสดงว่าเราก็เห็นความสำเร็จของวงการนักขายแล้วเหมือนกันครั้งแรกที่มาฟังเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ใช่เขาทำได้จริงเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือจริงค่ะก็ก็เชื่อเพราะว่าตอนนี้หนูก็กำลังทำสายงานแล้วค่ะก็เดือนหน้าก็คงจะตัดหัวหน้า
ครับ อืม
อ่า
โอ้โห
คือตอนนี้มีทีมของเราแล้วนะคะ
ยินดีล่วงหน้าเลยนะครับ
คุณยายเองให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจกับน้องแป้งยังไงบ้างคะ
ก็คุณยายเข้ามาฟังที่ที่ศูนย์ทุกครั้งหนูก็มาด้วย
ค่ะ
ครับ
เข้ามาหาประสบการณ์เข้ามาหาความรู้จะได้มีความรู้แล้วก็เข้ามาฟังการบรรยายของพวกพิธีกรอะไร
อืม ครับ
เนี่ยเห็นไหมดีไหมเพราะ
ค่ะ
อืมฮะ
ว่า ธุรกิจของเรานอกเหนือจากจะให้งานสร้างอาชีพแล้ว
ครับ ครับ
ยังสร้างสายใยความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยนะน่ารักทีเดียว
ถูกต้องครับผม ครับน้องแป้งครับปกติถ้าเรามีโอกาสได้เราขยายธุรกิจพูดคุยกับลูกค้าของเราบ้างยังครับทีมงานของเรา
ค่ะ
ขยายงานเวลาเทคนิคของเรานี่ใช้เทคนิคยังไงเอ่ย
ก็บอกว่าอยากมีสุขภาพที่ดีไหมก็ลองเข้ามา
ค่ะ
อืม
ฟัง Neo Life นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ก็ส่วนมากก็อยากเน้นกับผู้ป่วยหรือว่า
อืม
มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
ชวนเข้ามาฟัง
และโดยส่วนตัวของน้องแป้งเองได้มีโอกาสลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Neo Life บ้างแล้วหรือยังคะ
ก็ใช้ค่ะ
ครับประทับใจ
อืมใช้แล้วรู้สึกไงบ้างประทับใจตรงไหน
ก็ประทับใจค่ะพอดีก็กินจิงโซแมทก็ช่วยทำให้ผิวพรรณดีเปล่งปลั่งสดชื่นขึ้นนะคะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยสัมผัสกับตัวเองเลยนะฮะน้องแป้งตั้งเป้าหมายกับโครงการ
อืม ค่ะ
นีโอสตาร์ Project วันของเราไว้ยังไงบ้างครับทั้งเรื่องของวงการบันเทิงด้วยแล้วก็เส้นทางนักขายด้วย
ก็อยากเป็นนักร้องค่ะแล้วก็ประธานฝ่ายการตลาด
อืมอ่ะ
อืมโอ้โหเป็นนักร้องแสดงว่าปกติจะชอบร้องเพลงอยู่แล้วด้วย
ก็ชอบร้องเพลงด้วยค่ะ
ชอบร้องแนวไหนเป็นพิเศษคะ
ครับผม
ลูกทุ่งสตริงก็ได้
โอ้ ได้หลายแนวเลย
อืม
แล้วมีใครเป็นนักร้องต้นแบบของเราบ้างคะ
ก็
ไอดอล
ไอดอลเลยเหรอคะ
ครับ
ก็พี่ๆเดอะสตาร์ค่ะ
อืม
โอ
อ๋อ เนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็ไต่บันไดมาเหมือนกันนะอืมค่ะ
้ ครับอืมอ่านะครับพูดถึงเรื่องของความสามารถวันนี้ก็คือที่เตรียมมาเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงค่ะ หนึ่งในไม่กี่คนของโบสุริตาค่ะ
ผมต้องโชว์พลังเสียงเลยนะอันนี้นะฮะไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับน้องแป้งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เอ็น สองเก้าห้า ครับ
ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าจะเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไปกับฉัน ไม่กี่คนที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนดี ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ ไม่กี่คน
น้องแป้งนะฮะ เอ สองเก้าห้าเองนะฮะฟังแล้วเคลิ้มเลยเพลินเลยนะฮะ
เพลินมากนะคะ ถามน้องดาวก่อน อยากร้องเพลงแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็อยากร้องค่ะแต่เสียงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ค่ะ
นะ
อืมแล้วฟังน้องแป้งร้องแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ ไพเราะค่ะ
อ่าค่ะ แล้วใบเฟิร์นล่ะคะ
ครับ
อยากเปลี่ยนจากเดินแบบมาร้องเพลงบ้างไหม
อยาก
อยากจะเป็นไกด์ค่ะ <laughs> เดินไปร้องเพลงไปบ้างไหมฮะ <laughs> อะไรครับร่วมโหวตให้กับน้องแป้งได้นะครับด้วยการพิมพ์เพจตามด้วยหมายเลขสองเก้าห้านะครับแล้วส่งไปที่
อ่าค่ะ
สี่หกสี่เก้าแปดแปดแปด นะครับ
อ่าช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้าน้องๆอีก สาม คนรอคอยพบกับคุณผู้ชมอยู่ จะเป็นใครการแสดงจะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวกับ นีโอสตาร์ Project หนึ่ง
โปรเจกต์วันครับ
ค่ะ
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สนุกกับการท่องเที่ยว ตื่นตากับศิลปะวัฒนธรรม สัมผัสกับความงามของธรรมชาติ ครบครันทั้งเนื้อหาและสาระ กับสองผู้ดำเนินรายการ ประธานดรรัชนีมหานิยม กับอาจารย์บดินทร์ดุก ในรายการ นีโอ วาไรตี้ นีโอทีวี ช่องนี้เพื่อคุณ
ด้วยความที่วันนี้เนี่ยโลกของข้อมูลข่าวสารเนี่ยมีความหลากหลายมากมายเหลือเกินนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ สยามธุรกิจจะเชื่อมต่อข้อมูลข่าวสารจากโลกของสื่อสิ่งพิมพ์
กันเรื่องนี้
ไม่ได้ใช้ประโยชน์คุ้มค่า
อืม
ไม่ได้พึ่ง
ก็ครบเครื่องเหมือนเดิมครับทั้งการเมืองการค้าการคลัง การเศรษฐกิจ
ไปไปเขาเรียกว่าไปเป็นเครือข่ายเดียวกัน
เรายืนยันว่าเรามีความพร้อม
ใช่ใช่ไม่ได้พึ่งตัวเอง
อืม
ท่านสามารถติดตามชมข่าวสารต่างๆได้ สยามธุรกิจจะเชื่อมต่อโลกของสื่อ
ยังได้รู้ทำเพื่อใคร ได้รู้ทำเพื่อเธอ เธอที่ใจฉันรัก
ใกล้